สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะก็วันนี้นะครับเราจะมารีวิวแก๊งตัวของตระกูลนกแก้วกันนะครับผมเป็น monster อีกห้าดาวอีกตัวหนึ่งที่จะเรียกว่าเก่งทุกตัวนะครับในตระกูลนี้คือเก่งหมดเลยนะครับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe wankung ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปของเกม Summoners War ต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมอ่ะก็มาพูดถึงตระกูลนกแก้วกันก่อนแล้วกันนะครับตระกูลนกแก้วเนี่ยเป็นตระกูลที่ผมจะพูดกันง่ายๆว่าผมชอบทุกตัวทุกค่าจริงๆนะครับใครที่ติดตามผมมาสักพักหนึ่งจะเห็นว่าผมใช้นกแก้วบ่อยมากนะครับแล้วก็ทำ rune ค่อนข้างที่จะสุดให้กับน้องแต่ละตัวเลยนั่นเองนะครับอืมมาเริ่มต้นที่ตัวแรกกันก่อนนะครับก็คือตัวของนกแก้วธาตุไฟนะครับนกแก้วธาตุไฟเนี่ยเป็น monster สาย เอช พี นะครับซึ่งค่า stat เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมเลยนะครับใช้คำว่าดีเยี่ยมเลยนะ speed หนึ่งร้อยสามนะไม่ได้สูงไม่ได้แย่มากคือ คือพอดีนะครับ def นี่ค่อนข้างน้อยนะครับห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับแต่ เอ ที เค เยอะมากนะผมเจ็ดร้อยแปดสิบอันนี้เป็น monster สาย เอช พี จริงปะเนี่ยแล้วก็เลือดเยอะมากครับผม สิบสอง เค นะครับถือว่าแบบบึ้มบึ้มนะครับ skill ที่หนึ่งของนกแก้วนะครับเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ทำให้ศัตรูเนี่ยหลับเป็นเวลาสอง turn skill นี้แรงตามค่าเลือดของเรานั่นเองนะครับ skill ที่สองครับเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวสองครั้งครับการโจมตีนี้นะครับผมจะเป็นการถอนในเรื่องของ buff ฟ้าออกได้นะครับผมครั้งละหนึ่งอันถอนได้สูงสุดถึงสองอันเลยนั่นเองนะครับแล้วก็มีโอกาสอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเป็นการบล็อกในเรื่องของทำให้ศัตรูไม่สามารถได้รับในเรื่องของ buff ฟ้าได้หรือที่เราเรียกกันว่า buff ปีกแดงนั่นเองนะครับและ skill นี้มีการ buff ขึ้นมาก็คือการโจมตีนี้จะติด critical เสมอครับทุกคนก็คือประมาณว่าต่อให้คุณจะไม่ใส่ cri ก็ตามครับ skill ที่สองของพี่แกก็ติด cri นั่นเองนะครับต่อมาครับ skill ที่สามของน้องกันบ้างครับเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับผมแล้วก็จะเป็นการถอนในเรื่องของ buff ฟ้าออกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นการลดเกจของศัตรูเนี่ยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย นอกจากนี้นะครับผมก็จะเป็นการสร้างเออแปะ rebuff ฉลับนะครับผมเป็นเวลาสอง turn skill นี้แรงตามความเร็วของตัวเองนะครับยิ่งเร็วก็ยิ่งแรงครับเอ่อถอน buff ไม่พอลดเกจได้ด้วยแล้วก็แปะ rebuff ฉลับได้ด้วยถือว่าเก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับตัวนี้จริงๆการใช้งานของน้องเนี่ยเออลืมพูดถึง lead ไปเลย lead นะครับผมเพิ่มความเร็วแบบ all around นะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเอาเวกตัวของน้องได้ค่าความแม่นยำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตรงสายมากๆนะตัวของนกแก้วไฟเนี่ยเอามาเล่นได้หลากหลายคอนเทนต์มากๆจริงๆไม่ว่าจะเป็นในคอนเทนต์ อาร์ ที เอ นะครับผม Arena นะครับ Guild War นะครับผม Siege War คือไปได้ทุกคอนเทนต์ยกเว้นคอนเทนต์การฟาร์มนั่นเองครับตัวของนกแก้วนะครับผมบทบาทของน้องหลักๆเลยก็คือเป็นตัวลบ buff นั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวให้ดูในคอนเทนต์ อาร์ ที เอ กันนะครับ ใน อาร์ ที เอ มันจะใส่เป็นแบบ speed ที่แบบมีความแบบวือหวาหน่อยนะครับ speed แบบไวๆเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็มีแม่นยำติดมาบ้างนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็น team damage ก็คือ skill สามเนี่ยถอนทีคือแบบกดทีคือเจ็บอ่ะแล้วก็ skill สองกดทีก็คือหน้าสั่นอยู่พอสมควรนะครับ อ่า rune ที่แนะนำนะครับผมก็จะเป็น Swift กับอะไรก็ได้เน้นไวๆนะครับแต่ว่าจะใส่เป็น Swift แล้วก็เป็นวิวนั่นเองครับเพราะว่าเออเหมือนคล้ายๆกับว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้เร็วขนาดนั้นเอาวิวมาสู้มากกว่าประมาณนี้นะครับนี่ ออฟแต่ละออฟก็จะประมาณนี้นะจ๊ะอืมเห็นปะ อ่าแล้วก็ตัวของ Artifact นะครับผมใส่เป็น skill สามแม่นยำนะครับแล้วก็เป็น Additional Damage ตามค่าต่างๆนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะต่อไปนะครับผมก็คือตัวของ Artifact ธาตุก็จะเป็นในเรื่องของ Additional Bind ตามค่าต่างๆ อีกเช่นกันนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ต่อทีเนี่ยก็คือแบบไข่สั่นแล้ว <laughs> ตีโคตรเจ็บนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะอ่าต่อไปนะครับผมก็คือตัวของธาตุน้ำกันนะครับผมนี่ธาตุน้ำนะอืมไหนให้ดูไล่ไปทีละธาตุนะครับ ต่อไปนะครับผมธาตุน้ำธาตุน้ำเป็น monster สาย เอช พี เช่นเดียวกันนะครับค่า stat โคตรสวยครับทุกคน speed เริ่มต้น หนึ่งร้อยสิบแปด ครับผมถือว่าไวมากๆนะครับผมแล้วก็ def ที่ หกร้อยแปดสิบเอ็ด ถือว่าเกณฑ์ที่ดี เอ ที เค หกร้อยห้าสิบเก้า ครับอันนี้ก็ต่ำๆไปนิดนึงแล้วก็ เอช พี ที่ สิบสอง เค นั่นเองนะครับผม skill ที่หนึ่งเหมือนกันทุกธาตุนะครับอันนี้จะไม่พูดซ้ำเนาะก็คือตีแล้วก็มีโอกาสหลับเนาะ skill ที่สองครับเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับผมแล้วก็จะเป็นการสร้างความเสียหายเนี่ยแรงตามค่าเลือดนะครับยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งแบบแรงนั่นเองนะครับแบบ skill สองทีปึ้งเนี่ยโหหน้าสั่นกันนะครับผมอ่ะการโจมตีเนี้ยนะครับผมก็จะเป็นการ healing ให้กับพรรคพวกทุกตัวด้วยนะครับเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตัวเราเองยิ่งเลือดเราเยอะก็ยิ่งดีนะทุกคนเพราะว่าหนึ่งตีแรงสองก็คือ heal แรงด้วยนั่นเองนะครับต่อไปนะครับผมก็คือตัวของ skill ที่สามครับเป็นการสร้างในเรื่องของ buff วิวนะครับผมสาม turn นะครับแล้วก็เป็นเกาะเป็นการสร้างเกาะเลือดเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดตัวเองเนี่ยอีกสาม turn ช่วยด้วยกันนะครับผมโหแบบกลางปีขี้แตกอะ <laughs> กลางปีกันแบบหนักหน่วงมาก Leader นะครับเป็นการเพิ่มความแม่นยำให้กับ monster เนี่ยในทีมเนี่ย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวของเอ่อ Awake นะครับได้ความเร็ว สิบห้า หน่วยนั่นเองนะครับส่วนมากนกแก้วธาตุน้ำเนี่ยจะนิยมใส่เป็น rune Extra Turn กับวิวกันซะเยอะนะครับก็จะเน้นในเรื่องของความไวแล้วก็เลือกที่จะต้องมีความหวือหวาประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนตัวของ Artifact นะครับผมก็จะใส่เป็นในเรื่องของ skill ที่สองฟื้นฟูแล้วก็ถ้าเป็นตัวของธาตุเนี่ยก็จะมีสองแบบก็คือกันธาตุเอ่อกันธาตุแบบกันธาตุลมหรือกันธาตุที่เราแบบเจอเยอะๆนะครับแล้วก็เอ่อ skill ที่สองอาจจะเป็นในเรื่องของการเอ่อ ทำ damage ธาตุไฟก็ได้นั่นเองครับแล้วแต่ว่าการใช้งานหรือการเจอของเราเนี่ยจะเล่นเป็น moment แบบไหนตัวของนกแก้วเนี่ยผมใช้งานเยอะพอสมควรนะครับไปได้หลากหลายคอนเทนต์จริงๆไปได้ทุกคอนเทนต์เลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นฟาร์มฟาร์มเนี่ยฟาร์มหอก็ได้นะครับเอ่อคอนเทนต์ พี วี พี ก็ได้นะครับแล้วก็ Guild War Sig War ก็ได้คือมันมัน all around จริงทุกคนมันครบเครื่องมากๆนะผมอ่ะนกแก้วผมจะทำเป็น rate ร้อยนะครับผมแล้วก็ speed จะประมาณนี้ด้วยความที่ speed ต้นนกแก้วเนี่ยมันสูงมากมันก็เลยทำให้การ build stat หรือการทำ rune เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ def สูงครับแล้วก็เลือดที่ค่อนข้างที่จะบึ้มบั้มซอมบี้นั่นเองครับก็เน้นไปทางในเรื่องของ เอช พี เยอะๆนะครับผมสำหรับตัวของนกแก้วนะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ผมใส่เป็นต้านทานนะครับเพราะว่าส่วนตัวเองนั้นนะครับผมมันผมต้องการต้านทานร้อยทุกคนอ่ะก็เลยจะต้องใส่เป็นต้านทานช่องที่หกนั่นเองนะครับอืม rune ก็จะประมาณนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบสวยมากนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับ rune นะฮะเฮ้ยอันนี้มันไม่ค่อยดีว่ะ ไปหนุ่ม แม่ ออิน แต่ rune สวยอยู่นะสิบแปดแล้วก็แบบเฮ้ยจะเสริมสิบสองเข้าไปก็ถือว่าดีนะไปสิบมับแปด แปดก็โอเคแปดโอเค นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมจะเรียกว่ารักเลยก็ได้นะทุกคนจะเรียกว่า love love เลยก็ได้อ่ะเดี๋ยวดูก่อนมี เอช พี ป่ะเฮ้ยมี เอช พี อยู่อยากได้สัก สิบอะ อยากได้สิบอะอันนี้เดี๋ยวไปฟาร์มเพิ่มนะครับไอ้ เอช พี เนี่ยไปฟาร์มเพิ่มนะครับฟาร์มแบบหนอนสีแบบสามหัวคือแบบจนมันเบื่อหน้าผมแล้วมั้งเนี่ยเอ้ยสิบสวยพอดีโอเคเกือบสวยเดี๋ยวต้องไปฟาร์มวิวต่อ ต้องไปฟาร์มวิวต่อละเฮ้ยอันนี้มัน speed ยี่สิบได้อยู่มั้ง มับเก้าสวยงามครับประมาณนี้ นี่เป็นไงสวยปะ สวยงามแล้วก็ artifact นะครับผมก็จะใส่เป็นแบบเอ่อการทำ damage ธาตุไฟนะครับผมทำ damage ธาตุไฟแรงขึ้นอย่างเงี้ยครับ หรือเป็นลด damage ธาตุธาตุลมก็ได้นะนี่ แป๊บนึงนะครับทุกคน เอ่อคุณสมบัติลองโอเค อืม กันลมอุ้ยผมอยากได้แบบ เอช พี อะ ทำให้ดูด้วยแล้วกันนะครับเนี่ยกันลม damage ธาตุน้ำ damage ที่ได้รับลดลงอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะทำ damage ธาตุไฟก็แล้วแต่เรานะครับแล้วก็ตัวของ skill ที่สองเนี่ยผมจะใส่เป็นในเรื่องของการฟื้นฟูเนาะจะให้แบบ healing แรงๆนะครับอันนี้ก็จะใส่เป็นตัว เอช พี นะครับอืมประมาณนี้อ่าเห็นไหมใส่พอดีแล้วก็เฮ้ยผมว่า damage ธาตุไฟก็เฟี้ยวนะ อืม damage ธาตุไฟ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อุ้ยอันนี้ผมว่า work ว่ะ นี่ เฟี้ยวเงาะอ่าประมาณนี้นะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับอันนี้ธาตุน้ำกันนะครับต่อไปนะครับผมมาพูดถึง monster ธาตุลมกันบ้างนะครับผมอ่ะก็คือตัวของนกแก้วลมนะครับ <coughs> นกแก้วลมเป็น monster สาย เอช พี อีกแล้วนะครับผมแต่ว่าค่า stat ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกแล้วนะฮะ speed อยู่ที่หนึ่งร้อยสามครับผม def ที่ห้าร้อยสิบหกครับ เอ ที เค แปดร้อยสิบสองครับแล้วก็ตัวของ เอช พี อยู่ที่ สิบสอง เค นั่นเองครับถือว่าสูงมากๆนะครับผม Awake นะครับได้ในเรื่องของ Critical เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Leader ครับเป็นการแบบ เอ่อเพิ่มอัตราติด Critical ให้กับ monster ในทีมเนี่ย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับต่อมานะครับผม skill ที่สามนะครับเป็นการโจมตีศัตรูแบบ รุนแรงมากๆนะครับผม skill นี้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือตัวของน้องนะครับผมก็จะเป็นเหมือนกับการแชร์ damage เนี่ย ครึ่งหนึ่งเนี่ยไปให้กับศัตรูที่เหลือด้วยคือมันเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวเพื่อนตีปึ้งสมมติว่าเราโจมตี ห้าสิบ เค นะครับผม ศัตรูที่เหลือเนี่ยจะได้รับ damage ยี่สิบห้า เค ก็คือเป็นการแชร์ damage ครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับถ้าศัตรูตายในเรื่องของ skill ที่สามเนี่ยจะไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะชุบชีวิตได้นั่นเองนะครับผม ความเสียหายนี้จะแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนๆนะคือแบบตีคือเจ็บนะครับผมอ่ะประมาณนั้นนะครับ คือเจ็บมากเจ็บมากนะครับผมเดี๋ยวให้ดูว่าตัวของ เอ่อน้องเนี่ยทำ rune ยังไงนะครับแล้วก็เล่นเป็นแบบไหนนะครับ ตัวของเอ่อนกแก้วลมเนี่ยส่วนมากจะนิยมในเรื่องของการเล่นไปทางศาสตร์ทาง creep นะครับผม rune ที่แนะนำก็จะเป็นโทสะแล้วก็เป็น rune cri นะครับผมก็จะเน้นในเรื่องของ speed เอ ที เค crit rate ร้อยแล้วก็ crit damage นั่นเองนะครับอืมส่วน artifact นะครับผมก็จะเป็น damage ธาตุน้ำเอาแบบแรงๆเลยเพื่อนๆยิ่งทำได้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ damage ธาตุน้ำแบบอยากได้สักแบบ ยี่สิบ บวกๆนะผมถ้าตีได้ก็จะดีนี่อันนี้ถือว่าเฟี้ยวนะนี่ถือว่าเฟี้ยวเลยนะครับผม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวของ skill สามครับทุกคน skill สาม crit damage นะครับเราเน้นแบบสาดทีคือแบบกาแบบ ชักดิ้นชักงอเลยนะผมแบบแรงๆนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ skill สาม crit damage นะครับผมตัวของ damage ธาตุนะครับประมาณนี้นะจ๊ะ ต่อมานะครับผมก็คือตัวของแสงกับมืดกันบ้างนะครับผมเออการใช้งานของนกแก้วนะครับจะนิยมใช้ในคอนเทนต์ตัวของ Arena แล้วก็ Guild War Six War RTA ก็มีบ้างแต่ไม่เยอะนะครับอ่า RTA ก็มีบ้างแต่ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับผมก็คือตัวของธาตุแสงธาตุแสงเป็น monster สาย เอช พี นะครับซึ่งค่า stat เนี่ยภาพรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหนึ่ง speed หนึ่งร้อยสามครับ def หกร้อยสิบห้าครับ เอ ที เค หกร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็เลือดอยู่ที่ สิบสองจุดแปด เค นั่นเองนะครับ Awake ได้ค่าความต้านทานเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำเลือดร้อยง่ายพูดง่ายๆ Leader ครับเป็นการเพิ่ม เอช พี ให้กับ monster แบบ on around เนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าตรงสายมากๆ แล้วก็ skill ที่สองของนกแก้วนะครับผมเอ้ยลืมพูดถึงนกแก้วลมไปเลยนกแก้วลม skill ที่สองเนี่ยจะคล้ายๆกับนกแก้วไฟเนาะถอน buff ได้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นการบล็อกทำให้ตัวของศัตรูเนี่ยไม่สามารถรับในเรื่องของ buff ฟ้าได้นั่นเองหรือ buff ปีกแดงนั่นเองนะครับ skill นี้จะเป็นการโจมตีตี critical เสมอนั่นเองนะฮะ อ่ะมาพูดถึงธาตุ <laughs> มาพูดถึงธาตุแสงกันต่อเมื่อกี้ลืมนะโทษโทษนะเออก็ธาตุแสงครับผมเป็นการโจมตีนะครับผมเหมือนธาตุ skill นี้เหมือนธาตุน้ำเลยนะตีเป้าเดี่ยวนะครับผมแล้วก็ทำ damage แรงตามค่าเลือดของเรานะครับผมแล้วก็ healing เนี่ยตามค่าเลือดของเรานั่นเองนะครับ heal ให้กับ monster ทุกตัวเลยนะเออให้กับเพื่อนทั้งตัวทุกตัวในสนามเลยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดเรานั่นเองนะครับอืมต่อไปนะครับผม skill ที่สามครับเป็นการฟื้นคืนชีพ monster ทั้งหมดนะครับผมของพรรคพวกเราเนี่ยที่ที่ตายไปเนี่ยกี่ตัวมันฟื้นคืนชีพทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ เอ่อฟื้นคืนชีพมาเนี่ยเลือดจะเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เป็นการสร้างในเรื่องของ buff ป้องกันวิญญาณนะครับ buff ป้องกันวิญญาณเนี่ยก็คือเป็น buff ที่เหมือนคล้ายๆกับว่าถ้าศัตรูตีน้องตุยไปปั๊บเนี่ยน้องก็จะกลับมาเกิดนั่นเองนะครับให้กับทุกตัวที่ยังรอดชีวิตอยู่เป็นเวลาสาม turn นะฮะเออเมื่อใช้ skill นี้อยู่ในช่วง cooldown นะครับความเสียหายของพรรคพวกทั้งหมดเนี่ยจะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมประมาณนั้นก็คือประมาณว่าถ้าในกรณีที่เราไปตีตัวของพรรคพวกมันเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนได้รับ damage เบาลงนั่นเองครับอุ้ย skill สามผมว่าดีมากนะทุกคน หนึ่ง ฟื้นคืนชีพได้ให้กับเอ่อพรรคพวกที่ตุยไปแล้วเนาะสองนะครับผมถ้าในกรณีที่เพื่อนที่ยังไม่ตุยเนี่ยเป็นการสร้างในเรื่องของ buff ในเรื่องของแบบยังการตายหรือแบบปกป้องวิญญาณนะครับผมและที่สำคัญถ้า skill ที่สามเนี่ยติดในช่วง cooldown อยู่เนี่ยพรรคพวกของเราเนี่ยก็จะได้รับ damage ที่เบาลงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเรียกว่าเป็นโคตร sup เลยนะครับ sup แล้วก็แทงมากๆนะผมอ่ะโหแบบ <laughs> อีเหี้ยมันเก่ง <laughs> เก่งเกินไปหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ผมว่าน่าน่าใส่เป็น Extra Turn กับวิวนะทำเป็น res ร้อย speed แล้วก็เลือดประมาณนี้ artifact ก็น่าจะใส่ไป skill สองฟื้นฟูนะแล้วก็จะเป็นการ critical นะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะอืมสำหรับตัวของธาตุแสงนั่นเองครับก็ที่เจอเยอะๆก็จะเป็นคอนเทนต์ในเรื่องของ Guild War Sig War นะครับแล้วก็จะเป็นใน moment ของ Arena อาร์ ที เอ นะครับผมอ่ะประมาณนี้ก็เจอบ้างแต่ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับอืม ต่อไปครับนกแก้วมืดโอ้โหอันนี้คือแบบ speed ทั้งใจตัวนี้ไปได้เยอะครับ Arena เอ่อ อาร์ ที เอ Guild War Sig War ไปได้เยอะมากเล่นเป็นสายแบบ swift เลยเน้นไวๆนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะเออถ้าให้ความรู้สึกผมว่าน่าจะเป็นความรู้สึกแบบนกแก้วไฟนะครับผมอ่ะ speed เริ่มต้นเนี่ยคือแบบโอ้โหแบบเจ้าได้แต่ใดมานะครับหนึ่งร้อยสิบแปดเนี่ยถือว่าไวมากๆนะครับผมเอ่อ def ที่หกร้อยเอ่อสามสิบเจ็ดนะครับ เอ ที เค เจ็ดร้อยสามครับแล้วก็เลือด สิบสอง เค นั่นเองครับผมถือว่าเยอะมากนะเอ่อตัวของน้องเอาเวกได้ค่าความเร็วนะครับสิบห้าหน่วยนะครับแล้วก็เอ่อ leader นะครับเป็นการเพิ่มพลังป้องกันให้กับอ่า monster ในทีมอ่ะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ skill ที่สามครับเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับผมแล้วก็เป็นการขโมย เอช พี เนี่ยเท่าเอ่อเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเรานะครับก็คือประมาณว่าตีหมู่แล้วก็ทำ damage ได้ด้วยนะครับผมยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่ง damage แรงนะครับแล้วก็เป็นการขโมยในเรื่องของเอฟเฟกต์ทั้งหมดของศัตรูทุกตัวมาเป็นของเรานั่นเองนะครับผมอ่ะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับน้องก็จะเป็นการเพิ่มเกจให้กับพรรคพวกทุกตัวนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เก่งมากตีแรงด้วยนะฮะแล้วก็ขโมยในเรื่องของ buff ฟ้าได้นะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มเกจได้ด้วยนะโอ้โหเก่งมากๆนะครับและที่สำคัญคือ speed ต้นพี่แกสูงจริงเอ่อตัวของนกแก้วมืดส่วนมากก็จะเล่น swift แหละ swift กับอะไรก็ได้แต่ว่าต้องอาศัยค่าความแม่นยำเยอะนะอาจจะเป็นช่องสอง speed ช่องที่สี่อาจจะเป็นตัวของ เอช พี หรือเป็น crit damage ก็ได้แล้วก็ช่องที่หกก็จะใส่เป็นตัวของแม่นยำก็ได้หรือจะเป็นในเรื่องของเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอช พี ก็ได้หรือ เอ ที เค ก็ได้แล้วแต่ว่าเราอยากจะให้มันเป็น moment แบบไหนยังไงบ้างนั่นเองนะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นเอ่อสอง speed สี่ crit damage แล้วก็หกเป็นตัวของแม่นยำนั่นเองนะครับ artifact ก็อาจจะเน้นไปทางในเรื่องของ skill ที่สามแม่นยำหรือจะเป็น Additional Bind ตามค่าต่างๆตามที่วันใส่แบบธาตุไฟก็ได้นั่นเอง Additional Bind ตามค่า speed ตามค่าเลือดอะไรแบบนี้เป็นต้นทั้งสองฝั่งเลยก็ได้นั่นเองนะครับก็ ระดับความเก่งแล้วกันนะผมให้ตัวของตระกูลนกแก้วเนี่ยเก่งเหมือนกันทุกตัวเลยนะครับทุกคนแบบอยู่ tier เดียวกันเลยจะมีแค่ธาตุแสงเท่านั้นที่ ผมให้คะแนนลดหลั่งลงมานิดหน่อยนะครับเพราะว่าหนึ่งใช้งานยากสองก็คือมันมีตัวแทนเยอะนะครับตัวของนกแก้วนะครับเอ่อถ้าให้คะแนนเต็มสิบผมให้ตระกูลนกแก้วภาพรวมอยู่ที่ เก้าจุดห้า เลยนั่นเองนะครับเยอะมากนะเยอะมากนะทุกคนเพราะว่ามันเก่งจริงมันเก่งแบบมึงเก่งเกินนะเพื่อนสามขั้นหลักเนี่ยคือใช้งานได้หมดแล้วนะไม่ต้องไปปรับ skill เพิ่มก็คือมึงเก่งแล้วเพื่อน <laughs> ปรับกว่านี้ก็มึงโกงแล้วแหละนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะ